ไฟยังคงลุกไหม้ภายในสถานีแยกแก๊สในโอเรนบุกรัสเซีย การสู้รบกันในยูเครนยังคงดำเนินต่อไป สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เมื่อวานนี้ครับ สิบเก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีโรงงานแยกแก๊สในโอเรนบุกประเทศรัสเซียครับ การโจมตีด้วยความแม่นยำส่งผลให้เกิดไฟลุกไหม้ภายในโรงแยกแก๊สในโอเรนบุก ไฟได้ลุกไหม้ภายในโรงงานแยกแก๊สแห่งนี้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ และในวันนี้ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เปลวไฟยังคงลุกไหม้อยู่ภายในโรงแยกแก๊สครับ ชาวบ้านในท้องถิ่นที่ขับรถยนต์ผ่านไปสามารถมองเห็นกลุ่มควันสีดำสีเทาที่พวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าจากโรงงานแยกแก๊สในโอเรนบุกครับ สำหรับโรงงานแยกแก๊สในโอเรนบุกประเทศรัสเซียนั้น โรงงานแห่งนี้มีขีดความสามารถในการผลิตแก๊สได้มากถึง สี่หมื่นห้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ยูเครนยังคงเดินหน้าในการลดขีดความสามารถของกองทัพรัสเซีย ที่จะเป็นแหล่งสนับสนุนด้านการเงินให้กับรัสเซียรวมทั้งแหล่งสนับสนุนทางด้านการทหาร ไม่ว่าจะเป็นโรงกลั่นน้ำมันคลังน้ำมัน หรือแม้กระทั่งโรงงานผลิตอาวุธภายในรัสเซียครับ ยูเครนจะเข้าทำการโจมตีพื้นที่เหล่านี้ ซึ่งการโจมตีลึกเข้าไปยังดินแดนของรัสเซียนั้นตามการรายงานจากโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ได้บอกว่ายูเครนจะปฏิบัติการ โจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซีย ก็จะมีการโจมตีบ่อยขึ้นถี่ขึ้น โจมตีระยะที่ไกลมากขึ้นและแม่นยำมากขึ้น สำหรับโรงกลั่นน้ำมันรวมทั้งสถานีแยกแก๊สในรัสเซียที่ถูกโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนทิ้งตัวเข้าใส่ในช่วงที่ผ่านมารวมทั้งเมื่อวานนี้ คาดว่า รัสเซียเอง ก็คงจะมีการใช้ระยะเวลาหลายวันในการที่จะซ่อมบำรุงให้โรงกลั่นน้ำมันรวมทั้งสถานีแยกแก๊สกลับมาใช้การได้ครับ จากการที่ยูเครนใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันสถานีแยกแก๊สและระบบขนส่งน้ำมันของรัสเซียในรัสเซียในช่วงที่ผ่านมานั้น ส่งผลให้ในพื้นที่ทางตอนใต้ของรัสเซียและในพื้นที่ยึดครองชั่วคราวแหลมไครเมียรวมทั้ง พื้นที่ยึดครองภูมิภาคโดเนตในยูเครน มีการขาดแคลนพลังงานเชื้อเพลิงครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง น้ำมันดีเซล แหล่งข่าวรอยเตอร์สได้รายงานว่า ในสัปดาห์ที่ผ่านมายูเครนได้ดำเนินการ โจมตีเข้าใส่สถานีน้ำมันของรัสเซียจำนวน หกสิบ ครั้ง และการโจมตีดังกล่าวส่งผลให้ขีดความสามารถในการผลิตน้ำมันในรัสเซียลดลงถึง ยี่สิบ เอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลานี้รัสเซียกำลังเผชิญกับการถูกโจมตีเข้าไปยังพื้นที่ระดับลึกในรัสเซียครับ และพื้นที่เหล่านั้นที่ยูเครนทำการโจมตีก็จะเป็น โรงกลั่นน้ำมัน สถานีแยกแก๊ส และโรงงานผลิตอาวุธในรัสเซีย ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกองทัพยูเครนได้รายงานว่าในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา คือเดือนที่ผ่านมาครับ การสู้รบกันส่งผลให้กองทัพรัสเซียมีการสูญเสียกำลังพลถึง สองหมื่นเก้าพัน นายในเดือนกันยายน และในระหว่างเดือนนั้น กองทัพยูเครนได้ทำการทำลายรถถังของกองทัพรัสเซีย เจ็ดสิบ คัน และทำลายรถเกราะลำเลียงพลรถเกราะต่อสู้ หกสิบห้า คัน และทำลายระบบปืนใหญ่ของกองทัพรัสเซียไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่อัตราจร ปืนใหญ่ลากจูง ถูกทำลายไปมากกว่า หนึ่งพันห้าสิบ ระบบ รวมทั้งเครื่องยิงขีปนาวุธ เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องอีก หก ชุด และอุปกรณ์อื่นๆ นับตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบห้า จนถึงเดือนนี้ครับ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ยูเครนได้ทำการจับกุมทหารรัสเซียได้เป็นเชลยศึกสงครามจำนวน สองพัน กับอีก หกสิบ นาย และนับตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นมาจนถึงวันนี้ครับ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ยูเครนได้ทำการโจมตีสถานีด้านพลังงานรวมทั้งอุตสาหกรรมด้านการป้องกันประเทศในรัสเซีย จำนวน สี่สิบห้า พื้นที่เป้าหมายครับ ซึ่งเป้าหมายเหล่านั้นก็ถูกโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานและทิ้งตัวเข้าใส่ครับ และการโจมตีสถานีด้านพลังงานของรัสเซียส่งผลให้การผลิตพลังงานในรัสเซียลดลงเกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้รัสเซียสูญเสียรายได้วันละประมาณ สี่สิบหก ล้านดอลลาร์ ตามการรายงานจาก ยู เอ ที วี ของยูเครนครับ แหล่งข่าว อาร์ บี ซี ของยูเครนได้รายงานว่า ผู้อำนวยการทางด้านข่าวกรองของยูเครน คิริโล บูดานอฟ ได้บอกกับแหล่งข่าวว่า ยูเครนกำลังวางแผนในการที่จะล็อกเป้าหมาย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่สำคัญที่สุดในรัสเซีย และพื้นที่เหล่านั้นยูเครนสามารถโจมตีได้จากระยะไกลถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร หรือมากกว่า รัสเซียได้รับความสูญเสียจากการโจมตีโดยโดรนคามิกาเซ่ระยะไกลของยูเครน พุ่งทะยานเข้าใส่สถานีด้านเชื้อเพลิง และโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของรัสเซีย โครงสร้างด้านพลังงานของรัสเซียถูกโจมตีประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงที่ผ่านมา การสู้รบกันในแนวหน้าในยูเครนยังคงดำเนินต่อไปครับ พื้นที่ที่มีการสู้รบกันอย่างหนักยังคงอยู่ในพื้นที่ภูมิภาคโดเนต ซัปโปริเซีย ลูฮาน เคอร์ซอน และพื้นที่ทางตะวันออกของคาคิฟ ทหารยูเครนได้ส่งโดรนคามิกาเซ่เข้าไปทำการโจมตีเรดาร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่า วันได ของกองทัพรัสเซีย เรดาร์ชุดนี้จอดประจำการอยู่ในพื้นที่เมืองจังคอยแหลมไครเมียครับ เรดาร์วันได ถูกออกแบบมาอย่างพิเศษเฉพาะเจาะจงเพื่อทำการตรวจจับโดรนขนาดเล็ก ถ้ามีโดรนขนาดเล็กบินเข้าไปในพื้นที่ในรัศมีทำการของเรดาร์ชุดนี้ มันก็จะสามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวของโดรนได้ครับ และหลังจากนั้นกองทัพรัสเซียก็จะสามารถยิงสกัดกั้นโดรนได้ เมื่อโดรนบินเข้ามาในรัศมีทำการของเรดาร์วันใด แต่เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ทหารยูเครนใช้โดรนขนาดเล็กครับเข้าไปทำการโจมตี เรดาร์วันใดของรัสเซียที่ถูกออกแบบมาเพื่อตรวจจับความเคลื่อนไหวโดรนขนาดเล็ก ก็มีความเป็นไปได้สองอย่างครับสาเหตุที่โดรนของยูเครนสามารถพุ่งทะยานกระทบ เรดาร์วันใดของกองทัพรัสเซียที่ตั้งประจำการอยู่ในพื้นที่เมืองจังคอยแหลมไครเมียได้นั้น ก็อาจจะมีสาเหตุมาจาก หนึ่ง ระบบเรดาร์วันใดของกองทัพรัสเซียสามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวของโดรนคามิกาเซ่ยูเครนได้ แต่ว่าทีมต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียหน่วยต้านอากาศยานเคลื่อนที่หรือระบบป้องกันภัยทางอากาศไม่สามารถยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ลำนี้ของยูเครนได้ จึงทำให้โดรนสามารถพุ่งทะยานกระทบกับ เรดาร์วันใดของกองทัพรัสเซียได้ และสองก็อาจจะเป็นไปได้ครับที่ ระบบเรดาร์รุ่นล่าสุดวันใดของกองทัพรัสเซียไม่สามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวของโดรนคามิกาเซ่ขนาดเล็กของยูเครนลำนี้ได้ จึงทำให้โดรนสามารถบินเข้าไปทิ้งตัวเข้าใส่เรดาร์วันใด ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่รวมทั้งมิสไซล์ เข้าทำการโจมตียูเครน ยูเครนสามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวทางอากาศที่กองทัพรัสเซียโจมตีได้จำนวน หกสิบสาม เป้าหมายทางอากาศ ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนรวมทั้งหน่วยต้านอากาศยานเคลื่อนที่ของยูเครนสามารถสกัดกั้นโดรนของกองทัพรัสเซียไว้ได้จำนวน สามสิบแปด ลำ การสู้รบกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงเช้าวันนี้ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ตามการรายงานจากกองทัพยูเครนได้รายงานว่า ฝ่ายกองทัพรัสเซียนั้นได้สูญเสียกำลังพลไปแล้วจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบ นาย เสียกำลังพลเพิ่มเมื่อวานนี้ แปดร้อยเก้าสิบ นาย คือทหารรัสเซียที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บระหว่างการสู้รบ ยูเครนได้ทำลายรถถังของกองทัพรัสเซียไปแล้วจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ คัน ถูกทำลายเพิ่ม สอง คัน ทำลายรถเกราะของกองทัพรัสเซียจำนวน สองหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า คัน และทำลายระบบปืนใหญ่ของกองทัพรัสเซีย สามหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า กระบอก ถูกทำลายเพิ่ม สี่สิบห้า กระบอกเมื่อวานนี้ เครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้องถูกทำลาย หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ระบบป้องกันภัยทางอากาศถูกทำลาย หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า ถูกทำลายเพิ่มหนึ่ง เครื่องบินรบรุ่นต่างๆถูกทำลาย สี่ร้อยยี่สิบแปด ลำ เฮลิคอปเตอร์รุ่นต่างๆถูกทำลาย สามร้อยสี่สิบหก ลำ โดรนสอดแนมและจู่โจมถูกทำลาย เจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบห้า ลำ ถูกทำลายเพิ่ม สามร้อยเก้าสิบแปด ลำ ในจำนวนนี้ก็จะเป็นทั้งโดรนคามิกาเซ่รวมทั้งโดรนสอดแนม ครูซมิสไซล์ถูกทำลาย สามพันแปดร้อยหกสิบสี่ ลูก เรือรบถูกทำลาย ยี่สิบแปด ลำ เรือดำน้ำถูกทำลาย หนึ่ง ลำ รถบรรทุก รถบรรทุกน้ำมัน รถขนส่ง ถูกทำลาย หกหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบสอง คัน ถูกทำลายเพิ่ม เก้าสิบสี่ คัน อุปกรณ์พิเศษถูกทำลาย สามพันเก้าร้อยแปดสิบ ตัวเลขอาจจะสูงกว่าที่รายงาน การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไปขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยครับสวัสดีครับ